สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไปไหนคะ เอ้ย
ไปเจอ
น้องลานาไปไหนคะ น้องลานาไปสเปนเหรอคะ
น้องนานาไปสเปนค่ะ
น้องลานาไปเที่ยว Birthday Girl พรุ่งนี้วันเกิดน้องลานาเหรอคะ
เออ
พรุ่งนี้วันเกิดน้องลานา Tomorrow your is
แป๊
วันเกิดน้องลานาค่ะ
วันเกิดน้องนานา
น้องลานาจะไปฉลองที่สเปน <laughs>
That means 1 week, right?
ไปฉลอง celebrate your birthday
Yeah. ทะเล
ค่ะ น้องนานาไปทะเลค่ะ
That one's gonna take off. There, the blue one.
ไหนคะ
There. That one is taking off in the air. Do you see it?
เยอะ
Right there.
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
That one is already in the air.
น้องจะไปเมืองไทยไหมคะ ไปเมืองไทยไหมคะ ไทยแลนด์
ค่ะ Guten Morgen.
ไปไหนคะ น้องไปไหนคะ
สเปนค่ะ
ไปสเปนค่ะ
Can you even see her?
ไหนตัวอะไรเนี่ย <laughs> ตัวอะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะ
Lily. Lily ค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ น้องลิลลี่ไปด้วยเหรอคะ
ค่ะ
น้องลิลลี่ไปไหนคะ ไปเที่ยวไหนคะ
สเปนค่ะ
ไหนดูลิลลี่หน่อย ตัวกระจึงหนึ่ง น้องนานาอยู่ไหนจ๊ะเอ๋ น้องนานาไปไหนคะ ไปสระอะไรคะ
สเปน
<laughs> น้องนานาไปสเปนค่ะ
น้องนาไปสเปนค่ะ
น้องนานาไปกับใครคะ
พ่อแม่พี่อีตัน
พี่อีตันด้วยเหรอคะ
กับพี่อีตัน
พี่อีตันอยู่ไหนคะ
ค่ะ พี่อีตัน
พี่ตันอยู่ไหน พี่ตันนั่งรอค่ะ ค่ะ
จะดู
อุ๊ย <laughs> เก่งค่ะ
เอา
น้องจะไปฉลองวันเกิดใช่ไหมคะ
เนี่ยนะ
ฉลองวันเกิดที่สเปนค่ะ
ค่ะ
<laughs>
What are you doing?
แบบนี้นะคะ คือ อันนี้คือสั่ง
Ja, sagen Sie mir mal. Ja, ich komme zurück, aber was Sie jetzt haben, haben Sie. Ja, dann machen wir das doch mal.
ลานา <laughs> ลานา <laughs> อะไรลานา Yeah, the pink one. น้องลานาจะเอานะคะ สีชมพูของน้องลานานะคะ There you go. There you go. <laughs> ได้แล้ว สีชมพูเหรอคะ
สีชมพูค่ะ
Wait, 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 wait ถึงแล้วนะคะเวท ถึงแล้วนะคะ อันนี้คือห้องที่เราจองนะคะ Welcome to Spain Mallorca นะคะ สวยมาก
Mommy, I can't go swimming.
น้องชอบไหมคะ
I wanna swim.
น้องชอบไหมคะ
I wanna swim now.
ค่ะ
I wanna swim now. Bring me there now.
ค่ะ น้องลานาอายุกี่ขวบคะ
1 2 3 4 5 6
Birthday girl
7 8
<laughs> ใครเป็น Birthday girl คะ8ขวบแล้วคะ
8 8 ขวบค่ะ
<laughs>
Has to do a YouTube video every single day.
Yeah.
That means you have a daily YouTube.
So my friend can see. ถ่ายให้คนอื่นดูด้วยสิลูกเนาะ